สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะครูปูก็จะมาระบายสีผ้าใบหน้านางแบบนะคะ สไตล์การแต่งหน้าให้ทุกคนได้รับชมกันต่อเลยนะคะ เรามาใส่ขนตากันต่อเลยนะคะ Part 2 นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะครูปูก็เลยมา ใช้นะคะ พู่กันนะคะ ปลายแหลมนะคะลงขนตาไปนะคะ เน้นนะคะขอบตาขึ้นมานะคะช่วง ดวงตานะคะ ลงเน้นขอบตาดำขึ้นมานะคะเพื่อให้ดวงตาดูมีประกายนะคะต่อไปช่วงปากนะคะ ให้เราลงแบบ เวลาเราทาปากใช่ไหมคะผู้หญิงเราจะทาแบบ เข้มด้านในนะคะแล้วเม้มออกมามันก็จะแบบ นี้วิธีทาปากไปด้วยนะคะครูก็แนะนำวิธี ทาปากใช่ไหมคะเราทาเฉพาะปากด้านในแล้วเราก็เม้มปากออกมานะคะ สีก็จะออกจางๆนะคะรอบด้านนอกนะคะจะเข้มเฉพาะส่วนด้านในนะคะด้านในก็คือช่วงนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีทาปากสำหรับผู้หญิงนะคะ ช่องครูปูก็มีผู้หญิงติดตามเยอะนะคะก็เลย มาแบ่งปันนะคะวิธีการ เสริมสวยกันนะคะ <laughs> วิธีการแต่งหน้านะคะ คือพอเราดูภาพนี้นะคะเทคนิคการทาปากของเขาก็คือทา ให้เข้มนะคะ แล้วก็ ทาสีปากด้านในให้เข้มแล้วก็เม้มออกมานะคะก็จะได้สีที่จางนะ จางลงนะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ ก็เป็นการ ทา ลิปสติกนะคะ เราก็มา วาดในกระดาษแทนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ ระบายสี แสงเงานะคะแสงเงาใช้สีน้ำตาลแดงนะคะเพิ่มเติมนะคะจุดที่เราต้องการเน้นนะคะ เราจะเน้นช่วง สีน้ำตาลแดงนะคะ จริงๆตรงนี้ไม่ได้เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะครูซับออกหน่อยนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ช่วง แสงเงากันนะคะ แสงเงาช่วง กรอบหน้านะคะกรอบหน้า เราจะเน้น นะคะ จากนั้นก็ลงช่วง หูด้านในนะคะแสงเงานะคะ เราดูว่าช่วงไหนเป็นสีเข้มนะคะเราก็ใส่แสงเงาลงไปนะคะ จากนั้นก็ลงช่วง นี้หน่อยนะคะ เพื่อให้ แสงเงานะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ลงเป็น ช่วงแสงเงาปลายจมูกนะคะ แล้วก็เน้นช่วง ปลายจมูกนะคะ ค่อยๆลงแสงเงานะคะ ช่วงไหนขาวนะคะซับออกหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วง เบ้าตาขึ้นมานะคะให้มีความ นูนขึ้นมานะคะ เราค่อยๆเพิ่มเฉดสีลงไปนะคะ ลักษณะใบหน้านะคะต่อไปเราก็มาใส่สี สีชมพูนะคะสีชมพู ช่วงใบหน้านะคะ ระบายสีชมพู บัตรออนนะคะ ช่วงใบหน้านะคะ โหนกแก้มนะคะ เราสามารถนำสีส่วนที่เหลือนะคะมาตกแต่งแสงเงาเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆลงเฉดสี นะคะให้เข้มขึ้นนะคะ ให้ดวงตาดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะคะเราค่อยๆลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ต่อไปก็ เน้นนะคะสีน้ำตาลแดงตรงปากนะคะเห็นไหมคะก็จะได้ ปากจะดูแบบลึกขึ้นมานะคะเราค่อยๆลงนะคะช่วงปากด้านในนะคะ แล้วก็ใส่ แสงเงานะคะสีน้ำตาลใต้ ช่วง ปากนะคะ ลองฝึก แต่งหน้านางแบบนะคะด้วยสีน้ำนะคะ ครูปูก็มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะถ้าใครชอบสไตล์ วาดรูปนี้สไตล์นี้นะคะก็ลองฝึกกันดูนะคะครูปูมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ลองฝึกวาดกันนะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ส่วนช่วง สีเนื้อนะคะ เราก็ลงตรงนี้นะคะ สีเนื้อ เว้นสีขาวไว้นิดนึงนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ รายละเอียดนะคะ ต่อไปก็ เน้นช่วง รู้สึกว่าตรงนี้จะ ออกสีน้ำตาล แดงนะคะ ครูก็จะเน้นให้เข้มขึ้นอีกเฉดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จะทำให้ ดวงตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เราต้องกล้าที่จะลงสีนะคะ ถ้าเราไม่กล้าที่จะลงสีมันก็จะดูแบบ สีจางๆนะคะ ดังนั้นก็พยายามฝึกความกล้าที่จะลงสีนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียนะคะ ค่อยวาดใหม่นะ <laughs> เพราะเราฝึกใช่ไหมคะ มันอาจจะ พลาดนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่า เราก็สามารถที่จะ ลองใหม่ได้นะคะ เราจะได้กล้าที่จะลงมือวาดนะคะ แบบไม่ต้องกลัวผิดถูกนะคะ ลงมือวาดไปเลยนะคะ เราก็จะได้พัฒนา รู้ว่าจุดไหนนะคะ ควรแก้ไขนะคะ ควร เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้นะคะ ถ้าเราลงมือทำนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ ว่าเราควรจะแก้ไขตรงไหนนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ ปรับเปลี่ยนตรงไหน แก้ไขตรงไหนนะคะ เมื่อเราลงมือทำนะคะ เราก็จะได้ เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เหมือนครูปูมาทำคลิปนะคะ ครูปูก็เท่ากับได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลงมือทำ ลงมือวาดนะคะ เราก็ได้ใบหน้าของนางแบบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่ ช่วงผมกันนะคะ ระบายช่วงผมกัน ช่วงผมเราก็ใช้สี เหลืองนะคะ สีเหลือง ระบายช่วงผมสีเหลืองเลยนะคะ นี่นะคะ ระบายช่วงผมเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นพื้นไปก่อนนะคะ ครูปูไม่ได้ซับรอยดินสอออกเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงเป็นพื้นสีเหลืองทองนะคะ ให้ทั่วผมนะคะ เป็นสีบลอนทองนะคะ ระบายให้ทั่วเลยนะคะ ค่อยมาใส่แสงเงานะคะ เราลงช่วงพื้นผมไปก่อนนะคะ สีเหลืองนะคะ จากนั้นผสมสีน้ำตาลเข้มลงไปนะคะ สีเหลือง ผสมสีน้ำตาลเข้มลงไป เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนก็ได้หรือว่าเราสามารถลงได้เลยก็ได้นะคะ จะเป็นแนวที่แบบเปียกบนเปียกนะคะ ลงนี่นะคะ ก็จะเป็นช่วงผมนะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาลเข้มกับสีเหลืองนะคะ ผสมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงเฉดสีให้กลมกลืนนะคะ ลงเฉดสีให้กลมกลืนนะคะ ให้ดูกลมกลืนนะคะ แสงเงาช่วงหน้าผากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กลมกลืนไปนะคะ เราก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดแสงเงานะคะ ให้ดวงตาดูลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็ลงช่วงผมนะคะ ผมค่อยๆระบายทับนะคะ ช่วงผมนะคะ ใช้สีน้ำตาลผสมลงไปในสีเหลืองนะคะ ค่อยระบายนะคะ เราต้องการให้ใส่แสงเงาลงไปนะคะ นี่นะคะก็ใช้พู่กันนะคะ ลากลงส่วนที่ต้องการนะคะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ เพิ่มน้ำหนักแสงเงานะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ช่วงไหนที่เราต้องการเว้นนะคะ ลงช่วงสีเข้มไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เราใช้สีส้มลงอีกเฉดหนึ่งนะคะ ช่วงปากนะคะ ช่วงปากสีส้มนะคะ ลงนะคะ นี้นะคะ ให้เข้มอีกนะคะ ปากก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ลงสีส้มเข้มนะคะ ช่วงข้างใต้ ช่วงใต้ปากนะคะ เราก็เน้นนะคะ แสงเงาขึ้นมานะคะ ค่อยเก็บรายละเอียดนะคะ สีส้ม เน้นช่วงหัวตาขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ สีส้มเน้นหัวตาขึ้นมานะคะ ช่วงหัวตา เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดช่วงคิ้ว ไม่ใช่คิ้วนะคะ ขออภัย มาเก็บรายละเอียดช่วงผมกันนะคะ ครูจะผสมสีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ น้ำตาลเข้มกับสีดำขออภัยนะคะ มีเสียงรบกวนนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็ลงนะคะ ลงสีนะคะ ช่วงแสงเงานะคะ เราต้องการให้มีความเข้มยังไงนะคะ ครูปูวาดให้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ลงไว้ในชุมชนแล้วกันนะคะ ระบายให้ชมกันนะคะ ดวงตานะคะ เน้นดวงตานะคะ เดี๋ยวจะวาดโพสต์ลงในโพสต์แล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมภาพนิ่งกันนะคะ ครูปูก็จะเก็บรายละเอียดนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะการวาดให้ระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ